ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
อย่างนี้ปะคะคุณลุงคืออยู่ท่ามกลางทะเลสาบ คนเดียวอโลนเอาละครับเรือราชาวดีไปแล้วครับไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องตกอุ้ยสวัสดีค่ะพบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคนช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กันใน EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 2 นะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราตั้งแคมป์ไปแล้วใช่ไหม EP ที่ 2 เราจะมาพายเรือกันนะคะ แล้วก็ไปชมน้ำตกตรงเขาใหญ่นะคะ ทุกคนคือตรงเนี้ยที่เราอยู่อ่ะมันจะเป็นตรงเนี้ยนครนายกใช่ปะแต่ตรงเนี้ยคือเขาใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพายไปตรงนั้นนะคะ มา
ซื้อให้ทุกคนแจก
ฉันพายคนเดียวจ้ะเพราะว่าคนอื่นกลัว
คนละอัน
ที่นี่นะคะ ทุกคนเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนี่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ด้วย
สวัสดีค่ะ <gasps> กลัว
กลัวอะไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวเรือหรือมึงกลัวอะไร
ทำไม กลัวจมนี่
ไม่จม
มันไม่จม
โอเค โอเค เดี๋ยวเรารอลุ้นสำหรับคนที่ว่ายไม่เป็นนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ว่ายไม่เป็น กลัวแบบเราก็เดี๋ยวรอดูว่าเรารอดไหม ถ้าเรารอดทุกคนก็มาได้
มึงรอดอยู่แล้วมึงมีคนไปกูไปคนเดียวเบสไปคนเดียว
เก่ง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 มาก
แน่นอนค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
อย่างนี้ปะคะคุณลุง เฮ้ยขอกล้องหน่อย
โอเคลืม
มาทุกคน พายังไงอะ เดี๋ยวรอตากล้องแป๊บ ถ้าเราจะให้มันไปข้างหลังเราต้องพายไปข้างหน้า โอเคพอตั้งลำได้แล้วปุ๊บเราก็พายไปข้างหลังเรือจะไปข้างหน้า ทำไมมันไม่ไป พายสองด้านนะทุกคนเราต้องพายสองด้าน มันถึงไป คือตากล้องก็คือพายแล้วนะคะดูดิตากล้องก็คือไม่ถ่ายคลิปอะไรใดๆนะคะก็คือพายนะคะ ขอบคุณมากที่ช่วยกูได้เต็มที่มากระวังชนแม่
ถ่ายรูปไหม
จริงเหรอสวยปะ
ใช่ เห็นเขา
เอ้ย ได้คอนเทนต์แล้วกู
ทักทายหน่อยค่ะ
สวยปะในกล้องสวยไหม
สวย
อันนี้คือเขาใหญ่ใช่ปะเขาเนี้ย ก็คือข้ามเราพายเรือข้ามไปเขาใหญ่ไหม
ไปคนเดียวเหอะ เอาเสียงนี้ใส่เขาไปด้วยนะ อย่าตัดทิ้ง
เออได้ เราสายลุยอยู่แล้วนะทุกคน เราว่ายน้ำเป็นนะคะเราก็เลยสามารถ
ตอนนี้นะคะ มีคนเขากำลังแบบ เป็นปัญหา
มันเมื่อยอ่ะ
ได้ยินไหม ไม่เห็นหน้าไปเดาเอานะว่าใครมันมืด
มันเมื่อย
เออ
ได้ยินเสียงก็น่าจะรู้นะ
ได้ยินนะคะ แต่สำหรับฝั่งเรามันไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าแบบชิลมาก
ชิลมาก จริง
ดูดีแบบโอ๊ตเซียนมากแล้วดู
ใช่ครับ
ไอเบสอะ
อยู่ไกล
ไอเบสอะ สงสารน่ะดูดิ โธ่
จริงๆตรงที่เรามานะคะทุกคนมันจะมีน้ำตกนะคะแต่ว่าวันนี้มันไม่มีอะทุกคน คือตรงนี้นะคะปกติเนี่ยคือเขาจะเป็นน้ำตกตรงนี้นะแต่ว่าวันนี้มาแล้วไม่มีน้ำตกนะคะ ก็ เหนื่อยฟรีอ่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีน้ำตกแล้วที่ฉันมาทำไมเนี่ยแล้วคืออยู่ท่ามกลางทะเลสาบคนเดียวอโลน คนเดียวหมดเลย ตายแล้วหาทำนะอย่าหาทำ เดี๋ยวเราจะหาที่ถ่ายรูปนะคะทุกคนเราก็ต้องพายต่อไป ดำหมดแล้วเนี่ย
นี่นะคะ เบสถ่ายรูปทุกคนต้องเอาเรือ
เกี่ยวกันไว้
ต่อกันไว้3 ลำเพื่อ ให้เรือเบสหยุดนิ่งแล้วก็ให้ตากล้องแครอทถ่าย
แค่ค่ะสวยปะ
ติดตามรูปเบสได้จาก IG
เอ้ยเอ้ยได้ไหม
เบสคำสิงห์นะคะ
ไม่บอก
นี่นะคะ ทุกคนดูไว้การถ่ายรูปลง IG ไม่ใช่ว่าจะถ่ายกันได้ง่ายๆ
มึงอะมานี่สิ
แล้วกูจะไปยังไง
นี่ไงกูลากมึงมานี่อยู่เนี่ย
แล้วกูจับอยู่
ตอนนี้นะคะก็เราพักกันอยู่ตรงร่มนะคะทุกคน ปลายทางเราอยู่ตรงนู้นเลยนะคะถ้าเราจะกลับ รีวิวนะคะถ้าใครจะมานะคะหาคู่พายจ้ะ แล้วก็สลับกันค่ะมามึงพายค่ะกับกูพายอะไรอย่างงี้อย่ามาหาทำพายคนเดียวไม่ไหวตะคริวจะกินแขนอยู่แล้วเนี่ยดูดิ คือแบบไม่ไหวจริง ไปเหอะไม่เป็นไรพายคนเดียวก็ได้ครั้งหน้านะคะก็เดี๋ยวชวนผู้ชายมาด้วยละ คนไหนก็ได้ ผู้ชายคนไหนก็ได้ต้องมาด้วยแล้วแหละเพราะเบนไม่มีเพื่อนพายแล้วเนี่ยเบนเมื่อยอะ เพลงพายเรือต้องร้องเพลงอะไรชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน เมื่อมันจะไกลแต่ก็ต้องไปให้ถึง โห จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องพายต่อไป โอ้ นี่ทุกคนการพายเรือนะ นี่รีวิวนะคะนี่ใช่ปะ คือเราอะ ต้องเอาให้ด้านตรงนี้มันนะคะจุ่มลงน้ำ เราอย่าพายแบบ กลับด้านเลย บางคนที่เขาแบบพายไม่เป็นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไปนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำหนักก็ต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องตกอุ้ยเกือบลงน้ำ เรากำลังตีโดนตีเสมอครับจับครับจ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 ับเอาละครับเรือราชาวดีไปแล้วครับไปแล้วครับจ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 ับ ไป ไปจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับแซงแล้วแซงแล้วไปถึงก่อนครับจับครับจับครับจับครับ
ไม่ได้
จำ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 ดิเฮ้ยจำเร็วจังหวะเนี้ยจำดิคันนั้นน่ะไม่จำเลย ถ้าเราไปผิดทางทำไงทุกคน เราพายมา ข้างนี้ถ้าพายมาข้างขวามันจะเลี้ยวมาทางซ้ายถ้าพายไปทางซ้ายมันจะเลี้ยวไปทางขวา นี่กูสอนเขาด้วยเป็นไงเก่งปะล่ะ
ดี
นี่ทุกคนเวลาพายใช่ไหมเราต้องเอาด้านอย่างนี้นะลงน้ำอย่างนี้ แล้วก็พลิกอย่างนี้มันถึงไป ถ้าเราไม่พลิกนะเว้ยมันจะไม่ไปเว้ยแต่ถ้าเราไม่พายแม่งก็ไม่ไป
ชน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 
จะทำคอนเทนต์ได้ละ สอนทุกคนพายเรือคลิปนี้
อะไรอ่ะใครอ่ะ
ถ่ายรูปครับไป
เป็นไรอ่ะ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ดูลงทุนแค่ไหนอย่าลืมไปกดไลค์ให้มันด้วยนะ
คอนเทนต์เรามีได้ตลอด
จะตกเรืออยู่แล้ว ดูดิชุดก็แบบ นี่มึงมาพายเรือจริงปะวะ ดูดิ ดูตากล้องต้องลำบากแค่ไหนต้องผูกเรืออะไรไปกดไลค์ให้มันด้วยนะ
ถ้าเราขี้เกียจพายใช่ป่ะเราก็ดึงเชือกเพื่อนข้างหลังอย่างนี้ดึงเชือกเขาแล้วเราก็ขอไปกับเขาเอาพายเลยเดี๋ยวดึง โอเคดึงอย่างนี้เราก็จะไม่เหนื่อย เออทำไมกูไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะ
สงสารโอ๊ต
ช่วยโอ๊ตเลย นั่นแหละอย่างนี้นะคะเราก็จะไม่เหนื่อย ช่วยเขาบอกให้ช่วยไม่ได้บอก อันมึงพายเป็นปะเนี่ย
ไม่อันนี้มึงต้องพายไปได้นะพายไปหลังกลัวพายไปหลังแล้ว
อันมันพายไม่เป็นนะคะ อันมันเป็นภาระโอ๊ตนะคะตอนนี้
บอกเขา ถอยหลังไปถอยหลังไป
กูก่อมึงอยู่อ่ะเร็วๆไปเลย ไปเลยเออนั่นแหละไปเลย
อันนี้มึงพายซ้ายกูพายซ้ายกูพายซ้ายมึง